สองวีรสตรีนิรนามผู้กล้า นุ่งโจงกระเบนตะเบงมาน สองมือถือดาบ ฟาดฟันพม่าและข้าศึก ช่วยออกรบพระเจ้าตาก ยอมสู้ถวายชีวิน ประกาศกู้อิสรภาพ ชื่ออยู่คู่แผ่นดิน แห่งบ้านโพสังหาร หลังจากฝ่าวงล้อมข้าศึกออกมาจากกรุงศรีอยุธยา พญาตากได้มาพบกับนางโพและนางพิมพ์ สาวชาวบ้านที่มีใจหาญกล้าเกินชาย ผู้ลุกขึ้นจับดาบต่อสู้กับทหารอังวะอย่างไม่เกรงกลัว จนเกิดเป็นตำนานอันน่าจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องเล่าตามตำนานได้เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยาอยู่ในช่วงวิกฤตกรุงแตก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งขณะนั้นยังคงเป็นพระยาตาก ได้นำทหาร 500 นาย ตีฝ่าวงล้อมของอังวะออกจากกรุงศรีอยุธยา และถูกทหารอังวะตามมาทัน จนเกิดการต่อสู้กันขึ้น ในขณะที่พระยาตากตกอยู่ในวงล้อมของทหารอังวะก็มีหญิงสาวผู้กล้าสองคนคือ นางโพและนางพิมพ์น้องสาว ออกมาช่วยต่อสู้ขับไล่ทหารอังวะ จนพญาตากสามารถตีฝ่าวงล้อมข้าศึก นางโพและน้องสาวนางพิมพ์นั้นได้ถูกทหารอังวะสังหาร ซึ่งต่อมาที่บริเวณที่เกิดเหตุนี้ได้ถูกเรียกว่าบ้านโพสังหาร และภายหลังกอบกู้เอกราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงโปรดให้ทำนุบำรุงบ้านโพสังหาร และทรงพระราชทานนามใหม่ว่าโพสาวหาร หมายถึงหมู่บ้านอันมีวีรสตรีผู้กล้าหาญ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่นางโพและน้องสาว ปัจจุบันวัดนี้อยู่ในเขตตำบลโพสาวหาร ตำนานของแม่โพและชาวบ้านที่ร่วมกันต่อสู้กับข้าศึกอย่างไม่เสียดายชีวิต เป็นการตอกย้ำถึงความหมายของประโยคสำคัญที่ว่า กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี ซึ่งยังคงเป็นที่จดจำในหัวใจของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ติดตามวีรกรรมกู้ชาติ เพื่อคืนเอกราชให้กับสู่แผ่นดินไทย ย้อนความถึงอดีตในสมัยนั้น ปลายกรุงศรีอยุธยาขณะที่ไทยกำลังอ่อนแอ เนื่องจากขาดศึกสงครามเป็นเวลานาน พระเจ้ามังระกษัตริย์พม่าเห็นเป็นโอกาส จึงส่งกองทัพมาตีหัวเมืองน้อยใหญ่ของไทย และในที่สุดก็ยกกำลังเข้าล้อมพระนครไว้ แม่ทัพในกองที่มีความสามารถขาดกำลังใจที่จะต่อสู้ เนื่องจากความอ่อนแอของผู้นำ พม่าจึงตั้งทัพล้อมกระชับเข้าถึงคูเมืองพระนคร สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครั้งเป็นเจ้าเมืองตาก ถูกเกณฑ์มาช่วยรักษาพิจารณาเห็นว่าไทยต้องเสียกรุงแก่พม่าเป็นแน่แท้ จึงรวบรวมสมัครพรรคพวกได้ประมาณ 500 ตีฝ่าวงล้อมพม่าออกไปทางค่ายวัดพิชัย ตั้งพักทัพเพื่อหาเสบียงอาหาร ผ่านหมู่บ้านข้าวเม่า บ้านโพสาวหาร และมาพักแรมณบ้านพานนก รุ่งขึ้นวันอาทิตย์ที่ 5 ค่ำเดือนยี่ จุลศักราช 1129 ตรงกับวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2309 กองทหารพม่าประกอบด้วยพลม้า 30 พลเดินเท้าประมาณ 2,000 ยกพลผ่านมาพบทหารไทยที่ออกไปหาเสบียงอาหาร จึงเข้าไล่ต้อนจับกุม สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงเห็นเหตุการณ์ จึงตัดสินพระทัยโดยฉับพลันทรงม้าพร้อมทหารคู่พระทัยอีก4ขับทะยานเข้าต่อสู้ทหาร 30 ม้า ทรงใช้ความห้าวหาญและทำการรบบนหลังม้าอย่างรวดเร็ว รุนแรง ทำให้ทหารพม่าถูกฆ่าตายและแตกพ่าย จากนั้นคนไทยที่รู้จักแต่คำว่าแพ้ ก็เริ่มมีใจฮึกเหิม รวมกำลังกันต่อสู้ทัพพม่าด้วยความเชื่อมั่นไม่เกรงกลัวเส้นทางการเดินทัพกองกำลังพญาตากหยุดพักแรมที่บ้านพานนก ที่นี่มีเหตุต้องปะทะกับกองทัพพม่าจำนวน 2,000 คนอีกครั้งหนึ่ง และสามารถโจมตีกองทัพพม่าแตกพ่ายไปได้อีก สร้างขวัญและกำลังใจให้กับไพร่พลเป็นอันมาก การรบครั้งนี้พญาตากขึ้นม้าออกรบพร้อมกับนายทหารอีก4ม้า เหล่าทหารม้าตรงกับวันที่ 4 มกราคม 2309 ครั้งเมื่อกรุงศรีอยุธยากำลังจะเสียเอกราชเป็นครั้งที่สองแก่พม่านั้น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ตัดสินพระทัยนำทหารประมาณ 500 นายตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงวัดโพสังหารแห่งนี้ กองทัพพม่าก็เกิดยกทัพตามมาทัน จึงเกิดการรบต่อสู้ถึงขั้นตะลุมบอนกันขึ้น ขณะสู้รบกันอยู่ พระเจ้าตากสินตกอยู่ในวงล้อมของพม่า พลันปรากฏมีวีรสตรีนิรนามสองคน นุ่งโจงกระเบนตะเบงมารถือดาบสองมือวิ่งออกมาฟาดฟันพม่าข้าศึกที่กำลังลุมล้อม จนพระเจ้าตากสินสามารถตีฝ่าวงล้อมของพม่าข้าศึกออกไปได้ แต่ปรากฏว่าวีรสตรีนิรนามทั้งสองนั้นต้องมาสังเวยชีวิตลงณทุ่งโพสังหารนี้ ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสามารถกู้เอกราชของชาติไทยทรงขึ้นครองราชย์แล้ว ก็ทรงรำลึกถึงคุณงามความดีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ยอมสละชีวิตของวีรสตรีนิรนามทั้งสองคน จึงโปรดทำนุบำรุงบ้านโพสังหาร และวัดวาอารามขึ้นมาใหม่ และทรงพระราชทานนามใหม่ว่าวัดโพสาวหาร อันหมายถึงหมู่บ้านโพอันมีวีรสตรีผู้ห้าวหาญ ปัจจุบันได้สร้างรูปปั้นปูนขึ้น เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังรำลึกนึกถึงคุณงามความดีของวีรสตรีผู้กล้าหาญทั้งสอง ที่ยอมสละแม้ชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ไว้ให้ลูกหลานไทยได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา แต่ก่อนที่จะถึงบ้านพานกนี้มีตำนานท้องถิ่นเกิดที่บ้านโพสาวหารอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ว่านางโพได้นำกำลังคนออกรบอย่างกล้าหาญจนกระทั่งตัวตาย พระยาตากจึงตั้งชื่อบ้านนามเมืองไว้เป็นเกียรติประวัติ ชื่อที่บันทึกอยู่ในพระราชพงศาวดารเรียกต่างกันว่าบ้านโพสามหาวหรือโพสังหาร เป็นตำนานที่ต้องจดจำในความกล้าหาญ กองเรือพระเจ้าตากเคลื่อนออกจากอู่เรือเสม็ดงาม อ้อมแหลมสิงห์เมืองจันทบุรี มุ่งสู่กรุงศรีอยุธยา แต่วันอังคาร 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2310 ครั้นถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310 ก็เข้าตีกระนาบยึดค่ายพม่าเมืองธนบุรีได้ จัดวางคนไว้รักษาเมืองธนบุรีเรียบร้อยแล้ว กองเรือพระเจ้าตากก็เคลื่อนขบวนทันที เมื่อผ่านเข้าทางปากแม่น้ำลพบุรี เพลาก็ล่วงเข้ายามสาม กองเรืองมองย่านายทัพแห่งค่ายโพสามต้นฝั่งตะวันออก ตั้งสกัดอยู่บ้านพเนียด เมื่อรู้ข่าวกองเรือพระเจ้าตากยกผ่านพระนคร ล่วงเข้ามาถึงปากแม่น้ำลพบุรีเร็วกว่าที่คาด เกิดตระหนกอกสั่นเกรงกลัวในพระบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากยิ่งนัก มิอาจตั้งอยู่สู้รบต่อไปได้ ก็รีบถอยหนีไม่คิดชีวิต พระเจ้าตากเลือกเนินวัดบางเดื่อสูง 25 วา ชัยภูมิครุฑนามเป็นฐานบัญชาการรบ คลองบางเดื่อเชื่อมลำน้ำลพบุรีป่าสัก เป็นทางรุกทางถอย กองเรือพระเจ้าตากจอดปรับกระบวนสงบนิ่ง รอเวลาเข้าบทขยี้ข้าศึกในวันพรุ่ง หลวงพิชัยอาสาคุมเรือไล่ 20 ลำ พลรบ 1,100 เป็นกองหน้า พระเชียงเงินหลวงพรหมเสนาคุมเรือรบ 60 ลำ พลรบจีนไทยรวม 3,000 เป็นกองกลาง หมื่นราชเสน่หาคุมเรือไล่ 20 ลำ พลรบ 1,100 เป็นกองหนุน ทั้งสามกองวางกำลังรบตามลำน้ำลพบุรีเรียงราย ตั้งแต่บ้านลาวลงมาถึงบางชวด ห่างแนวกำแพงค่าย 10 เส้น ค่ายพม่าโพสามต้นฟากตะวันออกจึงอยู่ในระยะฉกรรจ์ปืนเรือจากกองกลางของกองเรือพระเจ้าตาก รุ่งเช้าเป็นวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310 เวลา 3 โมงเศษ พระเจ้าตากจึงสั่งให้เคลื่อนพลตามเกล็ดนาคจากทิศตะวันออก เข้าตีค่ายพม่าโพสามต้นฟากตะวันออกพร้อมกันทั้งสามกอง ทหารพม่ามอญในค่ายได้ยินชื่อพระเจ้าตากเป็นแม่ทัพเก้อขวัญกระเจิง มิเป็นอันต่อสู้ เพลาสายพระยังไม่ฉันเพลค่ายฟากตะวันออกเก้อแตก พระเจ้าตากไม่รอช้า เห็นศึกกำลังเสียเปรียบ จึงตรัสสั่งให้เตรียมทำบันไดพาดเข้าเป็นกำแพงค่ายใหญ่ฟากตะวันตก ซึ่งสุกี้บัญชาการรบอยู่ เมื่อบันไดพร้อมนั้นเป็นเวลาบ่าย หลวงพิชัยอาสาคุมกองหน้านำพลรบทั้ง1,000นั้นพาดบันไดขึ้นปีนค่าย สุกี้พระนายกองคุมพลทหารออกสู้รบป้องกันค่าย สู้รบกันตั้งแต่เวลาบ่ายทั้งตะวันชิงพลบ กองหน้าหลวงพิชัยอาสา ปีนเข้าไปในค่าย ก็เปิดประตูค่ายให้ทหารกองกลางและกองหนุนตะลุยรบเข้าไปในค่ายพร้อมกัน สุกี้พระนายกองสู้รบอยู่จนตัวตาย พลพม่ามอญก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่เหลืออยู่ก็แตกหนีไป กองเรือพระเจ้าตากก็ยึดค่ายโพสามต้นได้เบ็ดเสร็จในรุ่งเช้าวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310 นับจากที่ตีหักออกจากค่ายวัดพิชัย เมื่อวันเสาร์ที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2310 รวมเวลา 309 วัน